รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราพูดถึงเทศกาล
ค่ะ
กินเจ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคนไทยนะเข้าใจผิดจริงๆเนี่ยการกินเจเนี่ยเป็นประเพณีชาวไทยเชื้อสายจีนจริงๆอ่ะเทศกาลนี้อ่ะเขาไม่ได้มีที่จีนแล้วค่ะแล้วอ่ะ
อืม มันเคยมีไหมอาจารย์
มันเคยมี
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วอ๋อ
ไม่มีแล้วพอผู้คนมาถึงที่ไทยอ่ะช่วงนั้นเป็นสมัยรัชกาลที่5คนจีนเริ่มเข้ามาในไทยละเขามาทำเหมืองแร่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ คนล้มป่วย
อืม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 
เออ ทำไมถึงป่วย ผู้คนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราลืมทำอะไรกันไปปะวะ คนโบราณก็เลยบอกงั้นเรากลับมาเซ่นไหว้เรากลับมากราบไหว้ ราชาองค์ที่9คนนี้อีกดีกว่าแต่ทีนี้พอมาถึงที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยตำนานมันเปลี่ยนไปไม่ใช่ราชาไม่ใช่กษัตริย์องค์ที่9 แล้วแต่เป็นเทพ
อ่า อ่า
Okay.
อ่าอ่า
เขาเชื่อว่าที่เนี่ยมีเทพปกป้องเราอยู่9องค์
อ๋อเก้าองค์
9องค์ เพราะฉะนั้นก็จะมีเทพหลายๆหลายเทพหลายๆศาลเจ้าเขาก็จะมีเทพเป็นของเขาเองอันนี้ก็คือเทพทั้ง 9พระองค์เหล่านี้นะคะในทุกๆปีก็จะลงมาโปรดสัตว์
อืมอืมอืม อืม อืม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 
คนก็เลยต้องกราบไหว้บูชาเพื่อคอนเซปต์เดียวกันเลยขอบคุณรำลึก
อ๋ออ่าอ่า
เหมือนตอนที่อยู่ที่จีนที่จีนขอบคุณกษัตริย์คนที่9มาอยู่ที่ไทยปุ๊บขอบคุณใคร
เทพเก้าองค์เออเออประมาณนั้นเพื่อความสบายใจ
เป็นเทพ ใช่เพราะฉะนั้น การกราบไหว้เทพภาษาจีนเรียกว่า ป้ายเฉิน
ป้ายเฉินอืม
การป้ายนี่คือการกราบไหว้บูชา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ป้ายแบบนี้
อ่าป้าย
เฉินนี่ก็คือเฉินเซียน
อ่าเฉิน
เฉินเซียนเหมือนคำว่าเซียนอ่ะเป็นเซียนอ่ะ
เซียนอ่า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 
เฉินเซียนก็คือเทพเจ้านั่นเอง
อ่าแล้วศาลเจ้าอาจารย์ศาลเจ้า
ศาลเจ้าเรียกว่า慈堂
สือถางสือถาง
慈堂ถูกต้อง
ทุกศาลเจ้าคือเรียกอย่างนี้หมดเลย
ใช่เขาเรียกว่า
ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่
ใช่เขาเรียกว่า慈堂หมดเลยอย่างที่ภูเก็ตเขาจะเรียกว่าอาม
อาม
อามกระทู้อามนั่นอามนี่ก็เป็นแปลว่าศาลเจ้าเนี่ยแหละ
อ๋อ โอเคโอเคแล้วถือศีลภาษาจีนเขาเรียกนะเมื่อกี้อาจารย์
ใช่ 受戒
โชจี้
受戒
โซจี้
受戒
โซจี้
受戒
โซจี้จี้เหรออาจารย์
戒
เจ
戒
เจโอ้โอ้อ่าโอเค
การโชก็คือการรับเอามาเจี้ยก็มาจากคำว่าเจี้ยลี่ที่แปลว่าแนวทางปฏิบัติในการลดละเว้น
อืม
Okay.
ก็คือรับแนวทางที่จะลดละเว้นการกินเนื้อสัตว์
อืมอืมอืม
เนี่ยเข้ามาก็ถือเป็นการถือศีลนั่นเอง
อื แล้วเวลาเราเทศกาลมันจะมีไหว้เหมือนคนจีนไหม
มันไม่ใช่กราบไหว้บูชาเหมือนแบบบรรพบุรุษแบบนั้นแต่เหมือนเป็นการให้ของเขา
อ่าอ่าอ่า ให้ของ
เป็นการแบบว่าโอเคเทพเจ้าทั้งหลายลงมาเนี่ยนะคะเราจะต้องมีการมอบสิ่งของให้เขาไงเพื่อเป็นการตอบแทนเขาไง
อ
ฉะนั้นของถวายเหล่านี้เราจะไม่ใช้คำว่าของเส้น
ืม กิฟไวเชอร์
<laughs> เราไม่ใช้คำว่าของเส้นไหว้นะ
เอาไม่ใช่ละ เออเพราะว่าไม่ใช่
ไม่ใช่การไหว้บรรพบุรุษหรือว่าผีสางแบบนั้นนะคะ
อ่าก็คือถวายให้
ก็ถวายให้
ใช้คำว่าถวายเหมือนถวายของให้พระสงฆ์
ใช่นะคะคำนี้เรียกว่ากุ้งผิน
ก้งผิน
กุ้งตัวเดียวแปลว่ามอบให้
อืม
ผินก็คือสิ่งของนั่นเอง
อ๋อ
กุ้งผินก็คือสิ่งของที่มอบให้นะจ๊ะมาจ้ามากินจ้า
อ่าอ่าอ่า
ตอบแทนบุญคุณต่างๆ
ขอบคุณที่ทำให้เรากินผักกินเต้าหู้
<laughs> ขอบคุณที่แบบมาช่วยเหลือเราอะไรตามตำนานศาลเจ้าแต่ละศาลเนี่ยเขาจะมีตำนานไม่เหมือนกัน
อ่า เขากินเจกี่วันนั้น
9 วัน
ไม่ใช่7ใช่ไหม
ไม่ใช่
เก้าเก้า
9 วัน 9 คืน
แล้วจะมีล้างท้องก่อนก็คือ10 วันปะ ใช่ไหมเพราะว่ามันเหมือนเคยได้ยินว่าแบบต้องมีการล้างท้องก่อนที่จะไปกิน
อ่าใช่
หนึ่งมื้อหรือหนึ่งบางคนก็1 วันเลยบางคนก็หนึ่งมื้อก่อนใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ๋อเพื่อให้ตัวเองบริสุทธิ์
อืม ใช่ให้บริสุทธิ์ต้องนุ่งขาวห่มขาวต่างๆเพื่อให้แบบฉันบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เออ ฉันก็บริสุทธิ์ฉันได้
อ่า
ป้ายเจไปนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเราได้แล้วล่ะเฮ้ยไอ้ใจตัวเนี้ยมันไม่ใช่อาหารนะจ๊ะสรุปมันคืออะไรนะ
อ่า เออ มันคืออะไรนะศีลแนวทางปฏิบัติที่
แนวทางปฏิบัติที่ ไม่กินตอนไหน
ไม่กินก่อนเที่ยง
ไม่กินหลังเที่ยง <laughs> เป็นพระไงเป็นพระไม่กินหลังเที่ยง
นอน ฉันเป็นคนตื่นสายฉันเป็นคนกินดึก
อ่า จริงๆดังนั้นเรารู้แล้วว่าเฮ้ยจริงๆไอ้ใจอ่ะมันไม่ใช่ของกินเว้ย
อ่ะ เออเออ ให้จำไว้ว่าคือให้กิน มื้อเพลนั่นแหละมื้อเดียวเออเหมือนพระสงฆ์มื้อเดียวมื้อเดียวเออ
อืม ใช่ถูกต้อง
อ่ะอาหารพูดถึงอาหารดีกว่ามาถึงอาหารละพูดถึงของกินแล้วฉันก็แบบว่ากระปรี้กระเปร่าเออ
ค่ะ ของกินอาหารเจใช่ไหม
ใช่ใช่ห้ามกินผักฉุนเนี่ยมีอะไรบ้างอันนั้น
อ่ะก็จะเป็นพวกกระเทียม
กระเทียม
หอม
หอม
นะคะแล้วก็เป็น
ห้ามหอมกันไหมดัน
君の虜。
ห้ามหอมแบบอย่างเงี้ยนะห้ามหอมนะอ่า
เออเออเออ
อ่าต้นหอมเอยหอมหัวใหญ่เอยอะไรแบบนี้หรือว่า
อ่ะ อ่ะกุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายก็เรียกว่าเจียวช่าย
อ่า อ่า
นะคะก็คือพวกเครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ
พริกไทย
อะไรที่มันฉุนน่ะ
พริกอะพริกอะพริก
พริกทานได้
อาหารเอาพริกทานได้
อะไรก็ตามที่มันฉุนก็คือห้ามทาน
หมากินได้นะหมาใช่ไหมหมาแปลว่าพริกใช่ไหมนั่นเผ็ดหมาแปลว่าเผ็ดปะ
หมาแปลว่าชา
ชาล่าแปลว่าเผ็ดอ๋อจำสลับอีกแล้วห้ามกินหมา
ลาแปลว่าเผ็ดอืม <laughs> นึกถึงหมาที่บล็อกบล็อกนะเมื่อกี้พูดนี่นึกถึงหมาเป็นตัวเลยนะ
เออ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  เออเออเออพริกกินได้แต่พริกไทยที่มันฉุนๆเผ็ด
จริงๆมันก็ใส่ได้ค่ะใส่ได้ใส่ไปในอาหารอะไรเงี้ยได้แต่หืลักๆก็คือห้ามกินกระเทียม
ๆอ ม ห้ามกินกระเทียม
จริงๆมันมีที่มาที่ไปด้วยนะว่าทำไม
เพราะว่าเหม็นปาก
ถูก
<laughs> จริงเหรอ
จริงๆคือมันมีที่มาที่ไปช่วงหนึ่งที่แบบ
เฮ้ยแต่ฉันเดาถูกว่ะเออ เอออ่า
พระพุทธเจ้าเนี่ยกำลังแบบให้โอวาทนู่นนี่นั่นอยู่แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นพระ
เออ
อาจารย์องค์หนึ่ง
อ่าอ่า
ไม่มีใครไปล้อมเขาเลยคือแบบทุกคนอยู่ห่างเขา
ที่กินกระเทียมเข้าปากเหม็นอ่ะ
ก็เลยเรียกองค์นั้นน่ะมาคุยเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมทุกคนถึงไม่อยู่ข้างๆเธอล่ะเขาพูดขึ้นมาไปว่า我不知道
อ่าอ่า โอ้ลมโอ้ลมนี่คือแบบตีตีอย่างนี้เลยไหมอ๋อ
เออ เออเขาพูดมาว่าแบบฉันก็ไม่รู้เหมือนกันครับพระพุทธเจ้ารู้เลยดมปุ๊บรู้เลยเพราะฉะนั้นนะต่อไปนะใครที่จะนับถือนี่นะเป็นพระพุทธศาสนาพุทธศาสนิกชนนะนี่ห้ามกินพวกนี้นะ
เออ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  ห้ามกินกระเทียม
เพราะว่ามันจะเป็นการอะไรไปเบียดเบียนเขาไงพี่
เอ้ยนี่โจ๊กว่ะ
เออ
เออเออเอออันนี้เรื่องจริงไหม
มัน เรื่องจริง
ไม่โกงกันนะไม่แกล้งนะเออ
ไม่โกงไม่โกงไม่โกง
เออเออเออ
คือการที่แบบเรากินพวกนี้มันมีกลิ่นแล้วเวลาเราพูดเนี่ย มันจะไปทำให้คนอื่นรู้สึกไม่โอเค
แล้วพอเราไม่โอเคเราก็จะด่ามันก็จะการผิดศีล
มันคือการเบียดเบียนคนอื่น
อ๋อ
ถ้าเราสังเกตนะพุทธศาสนาเนี่ยคือไม่ต้องการให้เราไปเบียดเบียนใครแล้วก็แบบประพฤติตนเพื่อแบบบรรลุอะไรประมาณนั้นละเว้น
อ๋อ อ๋อนี่ถ้าอยากจะบรรลุเราก็จะบอกแฟนเราว่าอย่ามาเบียดฉันเธออย่ามาใกล้ฉันเลยอย่างนี้ได้ปะ
ประมาณนี้นะคะใช่
โอเคนี่แล้วก็นี่อาหาร นี่อาหารเจอันนี้เจเจเลยใช่ไหมนั่น
อาหารเจเรียกว่า ใจฉือ
ใจฉือเออฉืออ่า
ฉือแปลว่าของกิน มา recap กันหน่อยดีกว่าป่ะ
recap มา recap กันหน่อย
recap คำศัพท์วันนี้เราได้อะไรไปบ้างนะคะอันแรกคือเทศกาลกินเจ เทศกาลกินเจเรียกว่าออกเสียงพร้อมกัน
เทศกาลกินเจ โหอาจารย์ นั่งให้รอดทั้งรายการนี่ก็บุญแล้วนะ
เรียกว่าใจเจี๋ย
ใจเจ๋
หรือว่า吃斋节ก็ได้
ชื่อใจเจ๋นี่ชื่อ
ซึ่งชาวภูเก็ตนะคะที่แบบเป็นพื้นที่ที่เขาสืบสานมานานเนี่ยเขาเรียกว่าเจียวหวงเซิ่งฮุ่ย
อันนี้คือภาษากวางตุ้ง
ภาษาจีนกลาง
จีนกลางเหมือนกันอ๋อ
ใช่ ถ้า ฟังตุ้งมันจะเป็นอะไร อ๋องอ๋องอะไรสักอย่างเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันคือคำว่าอ๋องอะ
อันนี้อ๋องอันนี้อ๋องอันนี้อ๋อง เอามากเลย
คำว่าอ๋องมันคือคำว่าหวง
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเค
โอเคต่อไปอาหารเจ
อาหารเจอาหารเจพูดรวมๆนะให้เราจะไม่มีศัพท์เดี๋ยวถ้าอยากได้ศัพท์ก็คอมเมนต์มาถ้าอยากได้ศัพท์แบบอันนี้อะไรนี่อะไรนี่อะไรเอาบอกมาเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเทปหน้าเดี๋ยวจัดให้
เรียกว่า ได้ ได้เลยนะคะอาหารเจพูดรวมๆเรียกว่าใจฉือนะคะ
ใจเฉือ
ก็ต้องเป็นอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะไม่มีเนื้อสัตว์ถูกต้องต่อไปคำว่า
ไม่มีเนื้อสัตว์โอเค ค่ะ ศาลเจ้าปะ
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าศาลเจ้า
ศาลเจ้าเรียกว่า祠堂
สือถาง
ไหว้กับไหว้
กราบไหว้พระเทพเจ้าสาธุสาธุ
กับไหว้เทพเรียกว่า拜神
ป้ายเฉิน
ต้องต่อไป ถือศีล
ถือศีลถือศีลถือศีลละ
ถือศีลคือการรับเอาแนวปฏิบัตินั้นมาคือการ受戒
受戒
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 แล้วสุดท้ายก็คือการถวายของถวายแบบนี้นะของถวายเราเรียกว่า供品
กุ้ง วันนี้ได้ความรู้มากเลยที่ว่าเทศกาลกินเจไม่ใช่เทศกาลมันคือประเพณี
ของจีน ใช่
และที่จีนไม่มีแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ไม่มีแล้วนะคะ
แต่นิดนึงแต่เราไม่สามารถพูดได้นะว่าเทศกาลนี้ไม่ใช่ของจีน แค่บอกว่ามันไม่ใช่เทศกาลสำคัญของจีนเพราะว่าจริงๆมันก็มีในชุมชน
ต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนั่นแหละ
ถูกต้องใช่มีกลุ่มนึงที่เขาเคยทำ
แล้วก็มันมาก็คือเขาก็มาพร้อมกับสำเภาที่เขาว่ายน้ำมาไม่ได้เขาก็ต้องติดเรือสำเภา
ถูกต้องอพยพหนีมาตามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ลอยเรือมาอพยพ ก็คือมาเผยแพร่ที่ทาง เขาเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมาเลเซียสิงคโปร์อินโดไทย
อาเซียน แถบอาเซียน
แถบที่มีทะเล
แถบที่มีทะเล
ประเทศที่ติดทะเลทั้งหลาย
คนจีนเขาไม่เดินมาด้วย <laughs> เดินไม่ไหว
เขาเดินยังไงแล้ว เดินไม่ไหว
เออเออ
กันเชียงมากันเชียงมา
โอเคโอเคอ่ะขออีกคำหนึ่งอพยพ
อพยพเรียกว่าหยีหมิน
หยีหมินออกเสียงดีๆเด้อ
อ่า
เออหยีหมินนะ
หยีหมิน
เอออพยพมาโอเคครบถ้วนขอบคุณเราซื้อมากครับบริษัทดีมากโหได้ความรู้แบบว่าแน่นแบบแน่นๆเลยอ่ะเรา
ยินดีค่ะยินดีมากๆเลย หวังว่าจะให้ทุกคนได้แบบไขข้อข้องใจว่าเฮ้ยทำไมมันต้องมีอีตัวเนี้ย ในเทศกาลกินเจด้วย
ใช่เราก็ข้องใจเหมือนกันตอนนี้เราก็หายข้องใจแล้วนะห้ามลืมนะแต่พี่แนนอะไม่แน่ <laughs> เดี๋ยวมาถามเทปหน้าฉันอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะเอออ่ะโอเคใครใครทานก็ทานทานได้ก็ทานเพื่อที่บริสุทธิ์ใจแต่บางคนก็แบบจะทานทำไมเนาะแค่9วันเองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็แล้วแต่ความสะดวก
<laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ 9วันก็ทำดีหน่อยมันก็ไม่มีอะไรหรอกเนาะเออก็กินผงกินผักเผื่อจะผอมลงมากแต่เปล่าจ้ะฉันกินของทอดฉันก็อ้วนเหมือนเดิมว่ะ
เออ
เออโอเคก็วันนี้ก็ยังไงก็ฝากกด
ไลค์
ไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะถ้าชอบก็กดหัวใจให้นิดนึงใครชอบอะไรก็คอมเมนต์มานะอยากได้ศัพท์อะไรอยากให้ไปพูดเรื่องไหนนะคะก็คอมเมนต์มาบอกได้แล้วก็ใครอยากจะ request ให้เราซื้อเดียมาอีกก็บอกมาได้เลยเดี๋ยวพี่แนนจะ จัดส่งมาให้แต่ใครคิดถึงพี่แนนก็บอกนะถ้าไม่คิดถึงก็ไม่ต้องพูดนะ <laughs> จะอ่อนแอเหลือเกิน <laughs> โอเคก็ช่วงนี้ก็ฝนตกใช่ไหมเราคือ
ค่ะ
ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
โรคภัยไข้เจ็บก็ยังอยู่รอบตัวเราเนอะเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็นักศึกษาที่กำลังสอบอยู่ก็ขอให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะก็ขอฝากคำเป็นกำลังใจเป็นภาษาจีนให้นักศึกษานิดนึงค่ะอาจารย์
知道学习很辛苦，但是为了你的前程和你的未来，我们要一起加油。
ใจโยนะคะสู้ๆนะคะเด็กๆก็วันนี้ก็จบแล้วเนาะพอละเหนื่อยละ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวพี่แนนจะไปกินตรงนี้ก่อนยั่วๆแล้วกันโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณ
ค่ะเช่นกันค่ะเช่นกันค่ะ
ขอบคุณเดียสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย